ไปบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยไปไม่ยากเลยทุกคน ดูคลิปนี้จบไปตามได้แน่นอน เริ่มจากเราลง MRT สถานีสามย่านประตูที่ 2 ออกมาถนนใหญ่จะเจอถนนพระราม 4 แบบนี้ หลังจากที่เราเลี้ยวซ้ายออกมาจาก MRT แล้วเราจะเจอจัตุรัสจามจุรีสแควร์ จากนั้นก็เดินตรงไปเรื่อยๆ ใช้เวลาสักพักหนึ่งอยู่เหมือนกัน แนะนำให้พกร่มมากางด้วยนะ ถ้าเจอป้ายรถเมล์สถานเสาวภาแบบนี้แปลว่าใกล้ถึงแล้ว เดินเลยป้ายรถเมล์ไปแป๊บเดียวสังเกตช่องทางเข้าทางด้านซ้ายมือ เลี้ยวเข้าไปด้านในตรงไปเรื่อยๆจะเห็นน้ำพุกลางวงเวียนแบบนี้ให้เลี้ยวขวานะทุกคนจะใกล้กว่า พอเห็นป้ายสวนงูทางขวามือก็เลี้ยวไปได้เลย ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารใครที่บริจาคเลือดเสร็จแล้วหิว ก็เดินกลับมากินข้าวตรงนี้สะดวกดีเหมือนกัน ผ่านตึก 99 ปีสวนงู เราก็จะเห็นทางออกแล้วให้เลี้ยวซ้ายนะ ใกล้จะถึงตึกสภากาชาดแล้วมาเช็คความพร้อมก่อนบริจาคโลหิตกันก่อนดีกว่า การนอนสำคัญมากต้องหลับให้สนิทไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมง ไม่ต้องอดอาหารนะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง ดื่มน้ำให้เพียงพอตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ที่สำคัญงดบุหรี่งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปได้เลยนะ เอาล่ะทำตามนี้ได้ก็พร้อมบริจาคเลือดแล้ว จุดที่ 1 จะเป็นกรอกข้อมูลวัดความดัน จุดที่ 2 ลงทะเบียนผู้บริจาคโลหิต จากนั้นกดบัตรคิวไปจุดที่ 3 ห้องคัดกรองสุขภาพผู้บริจาคโลหิต เสร็จแล้วไปรอที่จุดที่ 4 ห้องรับบริจาคโลหิต เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเจาะที่แขนข้างซ้ายหรือแขนข้างขวาตามที่เราสะดวกได้เลย เท่านี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว